มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าห้าเก้า มื้อนี้แล้วแล้วเขาหน้าประวาย เขานี่ให้สุดท้ายนี่ได้ ให้ห้องกุกหวายได้เจ็ดสิบแปดมัด มื้อนี้ลมแห้งแห้ง จนว่า หนาวสองพิษก็สองมือก่อน สองมือก่อนฝนตก ฝนตกให้ถึง ถัดไปให้สอง เปียกน้ำ เขาใส่น้ำให้ ฝุ่นก็เรียบร้อยแล้ว ข้างนั้นใส่รถเกี่ยว ค่าเกี่ยวกับขายเขาได้ทอกัน <laughs> บ่ได้ทอกันสี่ร้อยกว่าบาท กำไร ทั้งผุนเขาก็หากันมาเกี่ยวผมนะเดาะเขามาเกี่ยวให้ ตำรวจเซียน ลุงกอดแล้วก็ไอ้หมอต่อย ทั้งผีกับผู้ซอยกวน ลุกขึ้น